เรื่องการรับประกันอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ การรับประกันอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ระยะเวลาในการรับประกันสินค้า ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์และชิ้นส่วนอุปกรณ์แต่ละชิ้น ซึ่งตามปกติคอมพิวเตอร์แบบประกอบมักจะรับประกัน หนึ่ง ปี แต่ถ้าเป็นเครื่องยี่ห้อแบรนด์เนม ซึ่งมีราคาแพงกว่าอาจมีการรับประกันถึง สาม ปี ถ้าหากเรามีงบประมาณไม่พอ การเลือกซื้อแบบประกอบเองเป็นทางเลือกที่ดี ทั้งนี้ถ้ามีความถ้ามีความเข้าใจในรายละเอียดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ แล้วจะพบว่าชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในชิ้นมีการรับประกันมากกว่านั้นอีก ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อเรามากโดยมีรายละเอียดในการประกันชิ้นส่วนอุปกรณ์ดังนี้คือ ฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์ผู้ผู้ผลิตที่มีชื่อเสียงคือ Seagate และ Quantum ซึ่งนำเข้าโดยบริษัท Ingram และ D Computer ซึ่งฮาร์ดดิสก์ของทั้งสองบริษัทดังกล่าวที่นิยมไว้กันมากในบ้านเรา เนื่องจากมีราคาถูก แข็งแรง ทนทาน ประกอบกับการประกันนานถึง สาม ปี ถ้าเสียหายในหนึ่งเดือนแรก บริษัทจะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ใหม่ให้ทันที การรับประกันโดยทั่วไปไม่ครอบคลุมถึงฮาร์ดดิสก์ไหม้ เพราะเสียบแหล่งจ่ายไฟผิดขั้ว หรือเสียบเพราะทำหล่นหรือกระแทกอย่างแรง เมนบอร์ดส่วนใหญ่จะมีการรับประกันขั้นต่ำหนึ่งปี แต่ถ้าเป็นเมนบอร์ดที่มีชื่อเสียงจะรับประกันนานถึงสามปี ซึ่งมีราคาสูงกว่าเล็กน้อย แต่ก็คุ้มค่าเมื่อเปรียบเทียบกับเวลาในการรับประกัน
จำได้ไหมตอนที่เขาขึ้นไปหาอาจารย์อ่ะ
ซึ่งจะรับประกันในกรณีที่เสียจากการใช้งานตามปกติเท่านั้น
อาจารย์พูนอ่ะ ตอนที่ ห้องพักครูอ่ะ
ไม่รวมถึงความเสียหาย
ที่แกบอกว่าอะไรนะเด็กดนตรีไทยชื่ออะไรนะ
ที่เกิดจากความผิด พลาดของเราเอง เช่น ไหม้เนื่องจากเสียบแหล่งจ่ายไฟผิดขั้ว
รู้
เสียบการ์ดลงไปอย่างแรงทำให้เมนบอร์ดหักหรือลวดวงจรขาดเป็นต้น โดยทั่วไปถ้าเมนบอร์ดเสียภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนทางร้านจะเปลี่ยนใหม่ ถ้าเสียหายหลังจากนั้นทางร้านจะส่งซ่อมโรงงานและให้เรามารับกลับเมื่อซ่อมเสร็จแล้ว
ซี พี ยู ซี พี ยู ที่มีชื่อเสียงคือ ค่ายของอินเทล นำเข้าโดยบริษัท อินแกรม และ ดี คอมพิวเตอร์ ส่วน ซี พี ยู ของค่าย เอ เอ็ม ดี นำเข้าโดยบริษัท พาวเวอร์ไฮแลนด์ และค่ายของ วี ไอ เอ ซึ่ง ซี พี ยู ของทั้งสามบริษัทนี้มีการรับประกันสินค้า สาม ปี ส่วน ซี พี ยู ที่นำเข้าโดยผู้ค้ารายย่อยอื่น ๆ มีการรับประกันเพียงเพียงหนึ่งปี ดังนั้นก่อนซื้อควรพิจารณาดูให้ดี แต่ตามปกติแล้ว ซี พี ยู มักจะเสียหายยากกว่าอุปกรณ์ชนิดอื่น ๆ นอกจากเราจะทำการโอเวอร์เกินไป จนทำให้เกิดความร้อนสูง หรือในกรณีที่เราเสียบขา ซี พี ยู ลงในสล็อตหรือซ็อกเก็ตผิดด้านจะทำให้ ซี พี ยู ไหม้ ซึ่งไม่อยู่ในเงื่อนไขการรับประกัน เช่นเดียวกับเมนบอร์ด โดยทั่วไปถ้า ซี พี ยู เสียหายภายในหนึ่งเดือน ทางร้านจะเปลี่ยนให้ใหม่ แต่ถ้าเสียหายหลังจากนั้น ทางร้านจะส่งคืนในโรงงานรอการเคลมประกันต่อไป หน่วยความจำหรือแรม หน่วยความจำหรือแรมจะแบ่งออกเป็นสองเกรด คือ
อ้าวบ่แม่น
เกรด ดี จะมีการรับประกันตลอดอายุการใช้งาน ประเภทนี้จะมีราคาแพงกว่าแรมชนิดอื่น ซึ่งมักจะเป็นแรมเกรดทั่วไปที่รับประกันเพียงหนึ่งปี แต่แรมชนิดทั่วไปนี้จะมีราคาถูกกว่าแรมเกรดดีมาก
ซี ดี รอม รับประกัน หนึ่ง ปี แต่ถ้าหากเสียหายหรือมีปัญหาก็ให้รีบส่งทางร้านภายใน สิบห้า วัน ทางร้านจะเปลี่ยนสินค้าใหม่ หลังจากนั้นคงต้องส่งเคลมประกันที่โรงงานและมารับกลับเองเมื่อซ่อมเสร็จ แหล่งจ่ายไฟ Power Supply รับประกัน หนึ่ง ปี ซึ่งแหล่งจ่ายไฟบางครั้งมีผลต่อการทำงานของเครื่องเช่นกัน สินค้าประเภทอื่นมักมีใบรับประกันสินค้า แต่สินค้าประเภทคอมพิวเตอร์มักใช้สติกเกอร์รับประกัน Warranty Sticker เพื่อยืนยันว่าสินค้านี้จะมาจากร้านของตนจริง